สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนเอา Mercedes-Benz C250 Coupe W205 AMG คันนี้นะคะ มาลดราคาให้ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ เบาะแดงสีเทามาดูสภาพรวมๆของคันนี้กันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะแบบ Diamond Grille นะคะ โลโก้ใหญ่มีกล้อง 360 ให้นะคะ เซ็นเซอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติด้านหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวนี้ไฟไม่เหลืองค่ะ ไฟหมุนปรับตามวงเลี้ยวนะคะ เป็นยางมิชลินด้วยค่ะ ยางใหม่ปี 2023 นะคะ เดี๋ยวมาชมความสวยงามของคันนี้กันเลยค่ะ ภายในเบาะแดงค่ะ ให้ความสปอร์ตหรูหรานะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ ว้าวมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ 93,000 กิโลนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกขึ้นลงได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะคะ control ได้จากพวงมาลัยเลยค่ะ คันนี้เป็นจอ Android แบบใหม่นะคะ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องแอร์ก็เปลี่ยนมาให้นะคะ มีแบบแสง Ambient Light มาให้ด้วย แต่ถ้าไม่ชอบแบบนี้มีของเดิมให้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นระบบเกียร์แบบ 7 speed นะคะ มีโหมดการขับขี่สปอร์ต Eco Sport Plus นะคะ มีให้หมดเลยค่ะ มาพร้อมหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ ตัวหลังคาซันรูฟค่ะ ม่านหลังคาตึงอยู่นะคะ ไม่มีชิ้นไหนต้องซ่อมนะคะ ตัวคอนโซลต่างๆนะคะ ก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากเลยคันนี้ไม่ต้องเก็บรายละเอียดแล้ว ในส่วนของแอร์แยกซ้ายขวานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว coupe นะคะ แต่การนั่งข้างหน้าข้างหลังสบายค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเสียงเดิมจาก Mercedes-Benz นะคะ มาพร้อมกับ Memory Seat ให้ถึง 2 ฝั่งค่ะ ด้านหลังขึ้นลงสบายนะคะ ภายในเบาะ ต่างๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานนะคะคันนี้เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์แบบ Kevlar ติดมาให้ด้วยนะคะ ไม่มีของเดิมให้นะคะ ได้เป็นตัวนี้ไปเลยค่ะ ตัวฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบ kick sensor นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ข้างแก้มซ้ายขวาเดิมเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมหมดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทรง coupe นะคะ แต่ตรงนี้สามารถพับเรียบได้เพื่อให้ใส่สัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้มีอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัว AMG นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาพร้อมกับปลายท่อคู่แบบนี้นะคะ รถสวยค่ะ ไม่มีที่ติเลยสีรอบคันภายในภายนอกรายละเอียดจุบจิบต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ เครื่อง 2,000 ซีซีนะคะ 211 แรงม้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลลิตรนะคะ ความแรงกับน้ำมันเนี่ย ถวนๆกันไปค่ะ ตัวนี้นะคะคานหน้าแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมเมคอัพนะคะ ยังมีแต้มอยู่เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะอยู่ที่ 1,499,000 บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ พร้อมผ่อนยาวๆไปเลยค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทนะคะ สนใจรถคันนี้ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะคะ เรามีประกันหลังการขายให้ทุกคันเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ add ไลน์นะคะ @ADD9999 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.